สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อะไรวะ เรียกว่าอะไร Pickadaily ผมก็เพิ่งมาครั้งแรก แม่งไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่เลย นะ เรามาดูข้างนอกกันครับ บรรยากาศที่นี่ครับร่มรื่น โอ้โห เป็นที่ที่เหมาะกับการถ่ายภาพมากเลยนะ นี่กูโฆษณาให้เขาเลยเนี่ยครับ วันนี้เราจะมาถ่าย กับคอสเพย์นะกับ layer 2คนนะครับ ตอนนี้เขากำลังถ่ายภาพกันอยู่ นะ จะเดินเข้าไปนะครับ จะเดินไปเกียนเข้าไปครับ โอเคครับ โอเคนะ ตอนนี้ มีนางแบบเดินผ่านด้วยแค่น่ารักชิบหายเลย
เออ
นะฮะนี่คน layer คนแรกครับ ชื่อ
เป็นผู้ชายครับ
นินาเป็น แป๊บนึงแป๊บนึงโฟกัสแป๊บ
ถามได้เลยเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายห้ามบอกผู้หญิง
ใครต้องการเฟซนี่หลังไมค์นะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้
หลังไม่
description นะครับ
เป็นผู้ชายสาวๆครับดีเท่านั้นมาจีบได้
ดูหุ่นดูหุ่น
แมนมากดูกล้ามด้วย พี่หนูแมนเห็นปะ
คิดว่าเป็นผู้ชายวะล่ะ คนที่ดูอยู่อะ
เป็นผู้ชายโอ้ยมองพี่เอ้ยไม่ใช่
อันนี้น้องอีกคนนะครับ
คนนี้คนหนึ่ง ฝั่งฟังคนจีนใช่ไหมคะ ชื่อฝั่งฟัง เป็นคนจีน
ค่ะ ทำไมพูดอะไร ไม่อยากสูงมากคิวแตก
ไม่ได้ซูมดูหน้าดิ เขาชอบบ่นนะครับว่าถ่ายรูปแล้วเขาอ้วน
สาม
ก็ถ่ายวิดีโอแม่งเลยครับ
ทำหน้าอย่างนี้ทำหน้าอย่างนี้
ถ่ายวิดีโอครับไม่อ้วน
ไม่อ้วน
ไม่
นี่เหรอพี่
ยังไงพูดอะไรชื่อฟางค่ะ
นี่คือไม่อ้วน
ไม่อ้วน ไม่อ้วน
มั่นใจว่าไม่อ้วน
มั่นใจว่าไม่อ้วนเขาเรียกสมบูรณ์
จับใส่แว่นใส่แว่น
มาถ่ายด้วยกันดิ
เอาแว่นมาใส่
จะมาดูความ
เนี่ยแหละรูปนี้แหละเคะแน่ไป
แมน
โอ้ยไม่หรอ
เคะรวย
เออเคะรวยเลย
เคะรวยทีเดียว
ทุกคนอะ
นี่คือบรรยากาศของที่นี่นะครับ อารมณ์เหมือนอยู่อังกฤษนะ
เหมือนอยู่นี่อะไรนะ
เหมือนอยู่อังกฤษเลยก็ไม่มีอะไรทำครับมาถ่ายเล่นๆ ครับ ก็เอาไว้ให้ดูแค่นี้แล้วกันครับ ติดตามภาพได้ที่ในเฟซผมนะ <laughs> โอเคครับ แต่วันนี้ก็ จะมาจากไปด้วยกับ น้อง
หล่อมาก
นินา
หล่อมาก
นินามึง
หล่อสุดแล้วพี่ หล่อด้วยว่าเป็นผู้ชาย
เป็นแค่
ดูหน้าอกมันดิ
เป็นแม่
ดูหน้าอกมันดิ <laughs> ดูหน้าอกมันดิ มันไม่มีเลย โอเคครับ โอเค ตัดเอาไว้แค่นี้ครับ โอเคครับผม